รือมาแล้วครับผม ครับเรือครับผม สวยงามมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองพระโขนงนะครับ นั่นก็จะเป็นวัดมหาบุตรนะครับท่านผู้ชม วันนี้มีโอกาสครับ ตามส่องหาของกินก็มา พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศสวยๆบ้างนะครับ นี่นะครับโอ้ เรียกได้ว่าว้าวว้าว Amazing Amazing เลยนะครับ สุดๆเลยนะครับ นี่นะครับสะพานข้ามคลองครับผม ครับมองไปนะครับ ก็จะเห็นตึกสูงนะครับโอ้นี่นะครับ ตึกสูงเสียดฟ้าเลยครับ ผมโอ้ ถึงก้อนเมฆแล้วมั้งนะครับ ผมปุ๊บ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 นี่ครับคลอง สวยมากเลยครับ สวยงามครับ นี่ครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายภาพนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำขึ้นนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านผู้ชมมา ลองสัมผัสดูนะครับว่านะครับ มันจะสวยขนาดไหนครับ ขึ้นมาบนสะพานนะครับ เย็นมากครับลมครับ เรียกกันเลยว่า โอ้ ว้าวว้าวว้าว Amazing Amazing เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มีเรือขี่ผ่านนะครับ ก็ได้ถ่ายไปแป๊บหนึ่งนะครับ เรียกว่าอีกจุดหนึ่ง ของประเทศไทยเลยนะครับ ที่สวยงามมากๆครับ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ นี่นะครับ สะพานข้ามคลองนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหผมเห็นก็ ว่าจะมาถ่ายหลายทีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสก็เลยวันนี้ตัดสินใจนะครับ จอดรถไว้แล้วเดินขึ้นมาถ่ายเลยนะครับ บนสะพานนะครับ นี่นะครับ มีทางเดินขึ้นมาครับ ผมตัวนี้ก็จะเป็น สะพานรถนะครับ วิ่งไปมานะครับ สวยงามครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้ก็มีเรือนะครับ ผ่านมานะครับ ก็ได้ถ่ายไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็มาชมวิวนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่นั้นก็คือวัดมหาบุตรนะครับ วัดแม่ย่านาคนะครับ สาธุสาธุนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่น่าท่องเที่ยวมากครับสำหรับเมืองไทยเรานะครับ แค่เมืองไทยเรานะครับ ก็เที่ยวให้ทั่วครับ ผมโอ้โหผมเรียกว่า โอ้มันอัศจรรย์นะอัศจรรย์สุดๆเลยนะครับ ผมเองก็ ไม่รู้จะบรรยายคำไหนนะครับ ให้ภาพบรรยายนะครับให้ภาพบรรยายดีกว่านะครับ ว่า มันสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับโอ้โหสวยงามครับ ท่านผู้ชมมาครับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่สะพานข้ามคลองพระโขนงนะครับ เรียกได้ว่าใครขึ้นมาบนนี้นะครับ อากาศเย็นมากเลยนะครับ นี่นะครับรถวิ่งครับ นี่ครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม ผมเรียกเลยว่า Amazing Amazing เลยนะครับ นี่ครับ มีเสียงเรือมาด้วยครับท่านผู้ชม มีเสียงเรือมาแล้วครับท่านผู้ชมนนครับ เรือมาแล้วครับ เรือมาแล้วครับผม ครับเรือครับผม ว้าวว้าวว้าว Amazing Amazing โบกมือนะครับโบกมือครับผม สวยงามมากครับผม ว้าวสุดยอดเลยนะครับ ครับเรือพับเรือผ่านนะครับผม โว้ ผมได้ภาพให้ท่านผู้ชมชมแล้วสวยงามมากเลยสวัสดีครับอย่าลืมติดตามไว้ส่องหาของกินก็จะถ่ายวิวสวยๆหาของกินอร่อยๆลงคลิปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม คลิปเราทำได้ด้วยกำลังใจครับอย่าลืม กดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆครับนี่ก็เป็นบ้านทรงเรืองไทยนะครับโอ้สวยงามมากครับผม สวัสดีครับ